นะฮะบิ๊กป้อมนะครับก็บอกว่านะครับลั่นเลยน้ำไม่ท่วมเหมือนปี 54 แน่นอน
อ่าครับ
นะแถมโวด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่า 3 ปีทุกพื้นที่ไม่มีการประกาศภัยแล้ง
อืม
ไปดูรายละเอียดกันนะครับ
ครับ
รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยืนยันว่าปีนี้สามารถทำตามแผนการจัดการน้ำได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ยืนยันจะไม่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแบบปี 54 แน่นอนพร้อมมั่นใจนะครับว่ามาตรการที่วางไว้เนี่ยในการบริหารจัดการน้ำ3 ปีต่อจากนี้จะไม่มีการประกาศภัยแล้งนะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำกำลังจะท่วมนะคุณผู้ชม
ครับ
นะเมื่อเช้านี้นะฮะคุณผู้ชมครับพลเอกประวิตรนะฮะวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางด้วยรถตู้เบนซ์ทะเบียน1นหนูกไก่6218โอ้ไม่ทันแล้วงวดนี้มันไปแล้วนะครับนะกรุงเทพมหานครนะครับเดินทางจากมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดเพื่อเข้าตรวจราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพร้อมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็สสพลังประชารัฐในพื้นที่นะครับจุดแรกที่บิ๊กป้อมไปนะครับก็คือสถานีผลิตน้ำประปาจังหวัดฉะเชิงเทราตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีนายไมตรีนะครับไตรติลานนท์ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับให้การต้อนรับพร้อมกับบอกแนวทางในการบริหารจัดการน้ำครับรวมถึงการผลิตน้ำประปาเพื่อบริการประชาชนในพื้นที่เพื่อไม่ให้ขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งพลเอกประวิตรก็ได้ชื่นชมการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับรวมไปถึงการวางแผนระบายน้ำออกสู่ทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็ยังมีการนำเสนอเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งได้มีการเตรียมการนะครับในระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเพื่อเตรียมการเรื่องน้ำดิบที่จะใช้ไปจนถึงปี
ครับ
80 นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำเค็มจะต้องป้องกันในจุดพื้นที่บางปะกงนะครับเราไม่สามารถนำเอาน้ำดิบเนี่ยมาไล่ในระบบนิเวศได้ตลอดนะซึ่งรัฐบาลก็ได้ให้งบประมาณเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยมาทุกปีนะครับโดยสทนช.นะครับก็ได้รายงานให้ทราบโดยกรมชลประทานได้มีการเตรียมการต่างๆในการให้ประชาชนไม่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะจากการใช้น้ำดังนั้นนะครับการประปาต้องเตรียมน้ำสำรองต้องเตรียมการสำรองน้ำดิบไว้ผลิตให้ได้ถึงปี 80 เพื่อความต้องการของประชาชนนะครับโดยเฉพาะน้ำประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเร่งหาแนวทางเพื่อให้เป็นระบบในระยะยาวไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซากทุกๆปีและประชาชนก็เกรงนะครับว่าฝนตกปีนี้จะทำให้น้ำท่วมเหมือนปี 54 นะครับปีนี้นะฮะ ลุงป้อมก็บอกว่ารับรองเลยว่าจะไม่เกิดขึ้นอย่างปี 54 แน่นอน น้ำจะไม่ท่วมอย่างปี 54 นะครับอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
ฝั่งของกรมชลประทานนะครับแล้วก็สทนช.แล้วก็ทั้งหมดได้ร่วมกันกระจายน้ำเมื่อฝนตกทางเหนือก็กระจายไม่ให้น้ำท่วมตลอดเวลาลุงป้อมบอกว่าเรามีกรรมการ 22 ลุ่มน้ำในการกำกับดูแลมีคณะกรรมการน้ำทุกจังหวัดเพื่อดูว่าน้ำจะมีมากน้อยลงหรือจะแล้งซึ่งทำมา 3 ปีแล้วนะครับไม่มีแล้งเลยจะสังเกตได้ว่า หน่วยงานไม่มีประกาศภัยแล้งเกิดขึ้นในทุกพื้นที่รัฐบาลมีความห่วงใยอย่างมากกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนนะครับจึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งเข้าแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนี่ยโดยเร็วนะครับ
ครับ
นอกจากนี้นะครับพลเอกประวิตรยังบอกเพิ่มเติมนะครับว่าปัญหาการป้องกันปัญหาน้ำเค็มที่จะรุกล้ำเข้าในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอาทิตย์หน้านี้นะครับจะมีการอนุมัติงบประมาณกว่า100 ล้านบาทเพื่อศึกษาการทำประตูป้องกันน้ำเค็มในขณะที่กรมชลประทานก็ต้องหาแหล่งน้ำต้นทุนเร่งก่อสร้างเร่งแหล่งน้ำที่ได้รับงบประมาณให้แล้วเสร็จสามารถบริหารจัดการน้ำได้มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการประสานงานกับกระทรวงทรัพยากรนะครับแล้วก็การอนุมัติพื้นที่อ่างเก็บน้ำวังตะโนดถ้าได้มาจะทำให้การกระจายน้ำได้ดีสามารถเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงฤดูแล้งนะครับก็สามารถที่จะปลูกพืชไร่ได้ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมากขึ้นการประปาส่วนภูมิภาคครับก็ต้องวางแผนการใช้น้ำให้ครอบคลุมการใช้น้ำอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอพร้อมกับเตรียมน้ำสำรองเอาไว้ใช้การประปาทุกแห่งต้องมีแหล่งน้ำสำรองถ้าไม่มีจะใช้น้ำดิบจากธรรมชาติอย่างเดียวไม่ได้นะครับจากนั้นนะฮะพลเอกประวิตรนะแล้วคณะนะครับก็ได้นั่งรถรางเข้าเยี่ยมชมคลองนครเนื่องเขตนะฮะหรือว่าคลองท่าไข่นะฮะเรียกว่านักข่าวก็บอกว่าไปเยี่ยมชมด้วยท่าทีที่แบบว่าแข็งขันแข็งแรงอะไรเงี้ย
เรื่องนี้แข็งแรงครับเดินด้วยตัวเองนะครับเดิน